ประเทศไทยกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการผลิตอิเล็กทรอนิกส์ของเอเชีย ผ่านเวที Thailand Electronic Circus Asia สองพันยี่สิบห้า หรือ THECA สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่เพียงเป็นงานแสดงสินค้า แต่ยังเป็นเวทีพัฒนา ecosystem เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ครบวงจร ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของซัพพลายเชนโลก และการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค โดยการจัดงาน THECA สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ไบเทคบางนาครับ
เอ่อปีนี้นะครับเราก็จะโฟกัสไปที่ seminar นะครับแล้วก็เอ่อ exhibition นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนครับ seminar เนี่ยปีนี้จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ซี Substrate นะครับแล้วก็เอ่อ Semiconductor นะครับหรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับเอ่อสองก็คือ size ของ exhibition เนี่ยใหญ่กว่าเดิมเนี่ยสองเท่านะครับเพื่อให้รองรับคนที่มา exhibitor เนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับแล้วปีนี้เราก็มี exhibitor เนี่ยมากกว่าคราวที่แล้วเนี่ยเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีมากกว่า เจ็ดร้อย exhibitor นะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยทำ business matching นะครับให้กับคนที่ต้องการเอ่อ พี ซี บี นะครับแล้วก็เอ่อ entrepreneur ในเมืองไทย enterprise ต่างๆในเมืองไทยให้เจอกับ global leader ใน industry นั้นๆครับผม
ค่ะในส่วนของคุณโซเวตค่ะจะสอบถามในเรื่องของตัว ที อี ซี ซี ค่ะว่ามีมีความเป็นมายังไงแล้วก็มีความสำคัญกับอุตสาหกรรมนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ตัว ที ซี หรือ Thailand Electric Circuit Center นะครับที่มาที่ไปก็จะมาจากในเรื่องของที่มีการใน สาม ช่วง สาม ปีนี้เรามีการ นักลงทุนนะครับแล้วก็ supply chain เกี่ยวกับด้าน พี ซี บี fabrication เข้ามาถึง ห้าสิบ รวมถึงใน supply chain supplier นะครับประมาณ สองร้อยห้าสิบ บริษัทนะครับในช่วงความคาดหวังของอุตสาหกรรมนี้นะครับที่ต้องมีการเริ่มการ จัดตั้งแล้วก็ทำการผลิตนะครับในช่วง สาม ปีนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังคนการสร้าง supply chain นะครับในการแข็งแรงขึ้น ดังนั้น ทาง industry นะครับมีจุดมุ่งหมายที่จะตั้งตัว ที ซี ซี ที่จะโฟกัสทางด้านเรื่อง technical education นะครับโดยการที่จะจัดตั้ง รายการผลิตจำลองนะครับที่จะเรียกว่า prototype line นะครับเพื่อจะได้ในเรื่องของการเกิดการ hands on นะครับซึ่งทางนี้เนี่ยเรามีการทำร่วมกับทางกระทรวงอวนะครับแล้วก็ทาง ทางภาครัฐนะครับร่วมร่วมกับทางบริษัทใน supply chain ครับ
สอบถามในส่วนของ Mitsubishi ค่ะอ่าอยากทราบว่าทำไมถึงเลือกมาออกงานกับ THECA เป็นปีที่สองค่ะแล้วก็จะนำนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมาจัดแสดงในงานบ้างค่ะ
ครับจริงๆเราตั้งใจจะร่วมเลยนะครับตั้งแต่ปีแรกนะครับแต่ว่า agenda ของปีแรกกับปีที่สองในปี สองพัน ยี่สิบสี่ เราอยากจะนำเสนอว่า Mitsubishi มี solution มีฮาร์ดแวร์ มีซอฟต์แวร์อะไรบ้าง ที่จะมาทำเรื่อง Smart Manufacturing ในการผลิตลายของ พี ซี บี นะครับ แต่ในส่วนของปี สองพันยี่สิบห้า คือ THECA ปีนี้เนี่ย เราเพิ่มลงไปอีกก็คือว่าเราจะร่วมกันสร้าง Supply Chain ใหม่ ในการทำลายผลิต พี ซี บี ได้อย่างไร แล้วก็กลุ่มที่เราเชิญเข้ามาร่วมในงาน THECA สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้เป็นกลุ่มบริษัทคนไทยนะครับ ที่เป็น เอ่อ System Integrator ซึ่งเราได้พัฒนาเทคโนโลยีกับ Solution ร่วมกัน เกี่ยวกับเรื่องการบริหารพลังงาน เกี่ยวกับเรื่องการผลิตนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการ คิว ซี นะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้เราก็จะมี Solution เจาะลึกไปนิดนึงเป็น Solution จาก เอ่อ กลุ่มพันธมิตรของเราด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าท่านสุดท้ายนะคะ ดรวุฒินันท์คะมองว่าประเทศไทยควรจะเตรียมความพร้อมอย่างไรในการพัฒนาเทคโนโลยี พี ซี บี ขั้นสูงเพื่อรองรับในอนาคตเนี่ยค่ะ
ก็เอ่อตอนแรกก็คงต้องพัฒนาบุคลากรให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมที่เข้ามานะครับ เพื่อให้มีความพร้อมและเข้าใจใน Basic Fundamental ของ พี ซี บี เพราะว่าในการพัฒนา พี ซี บี เนี่ยก็สอดคล้องกับทางการพัฒนาเรื่อง Semiconductor ก็คือว่า เอ่อโดย bottom line คือว่ามีการทำ resolution ที่สูงขึ้น ฉะนั้นบุคลากรต้องมีความเข้าใจใน process แล้วก็เครื่องมือที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อให้ตอบรับกับอุตสาหกรรมที่ต้องลงทุนเพิ่ม แล้วก็ใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนมากขึ้นครับ
สุดท้ายขอเอ่อคุณพิธานฝากเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมงาน
ครับผมผมเอ่ออยากจะเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ธุรกิจนะครับนักธุรกิจนะครับหรือว่าเป็นนักศึกษาหรือแม้แต่เอ่อทางด้านเอ่อ research นะครับเอ่อทาง professor หรือทุกคนเลยครับที่มีความสนใจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เอ่องาน THECA นะครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับ August ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ Hall เก้าสิบเก้า ถึงกับ หนึ่งร้อย นะครับผมเชื่อว่างานเนี้ยเอ่อไม่ใช่แค่เป็นงานโชว์เฉยๆนะครับยังมีทั้งความรู้ยังมี business connection ยังมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยให้สำหรับทุกคนนะใน ทุกเอ่อ ทุก industry เลยครับผมครับ